ข้อดีและข้อเสียของขาเทียมสองอันนี้ ค่ะจะบอกอันนี้เริ่มต้นที่ขานี้ก่อนเนาะก็คือขานี้เนี่ยจะทำจาก บริษัทเป็นเป็นของ เอาเซอร์นะคะทั้งหมดนี่คือเป็นของเอาเซอร์เลยค่ะแอมทำที่ ศูนย์ ซี อี พี โอ ศิริราชที่กรุงเทพค่ะ ก็ข้อดีของเขานะคะก็คือเขาเนี่ยสามารถงอได้แล้วก็งอเข่าได้มันต้องใส่นะจริงๆมันต้องใส่อ่ะเดี๋ยวจะงอให้ดูจริงๆมันต้องใส่ขาเนาะมันถึงจะงอได้แต่นี่ไม่ได้ใส่ขามันก็งอไม่ได้เนาะ งอเข่าได้แล้วก็ตรงเนี้ยเขาเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เนาะมันจะมีน้ำหนักเบาแล้วก็ใส่สบาย แล้วส่วนตรงที่แอมชอบมากเลยนะคะก็คือข้อเท้าของเขาเนี่ยเท้าอะค่ะเท้าเทียมของเขาเนี่ยสามารถปรับระดับได้ค่ะคือเราสามารถใส่กับส้นสูงได้ หรือว่าจะใส่กับรองเท้าผ้าใบธรรมดาแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าวันไหนเบื่อเบื่อเอ้ยฉันเบื่อฉันอยากใส่ส้นสูงเราก็สามารถปรับระดับเท้าเนี่ยให้ใส่กับส้น